สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาชมอีกหนึ่งแปลงสวยนะคะ ที่ดินจังหวัดบุรีรัมย์ แปลงนี้นะคะเนื้อที่ สาม งานกับอีก สามสิบหก ตารางวา ตั้งอยู่ที่ตำบลจันดุม อำเภอพลับพลาชัย จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นแปลงที่ดินที่ติดถนนสี่เลนค่ะ นี่เลย เป็นชุมชนที่ติดกับถนนหลวงสี่เลนนะคะ ฝั่งตรงข้ามเยื้องกันนิดนึงกับแปลง จะเป็นโรงเรียนนะคะ อ่ะ ตรงนี้เป็นโรงเรียนเป็นโดมของโรงเรียนค่ะ ตรงที่รถสีขาวจอดอยู่ตรงนี้ก็คือกำลังจะทำถนนขยายเป็นถนนสี่เลน หน้าแปลงเป็นแบบนี้ค่ะ ระดับความสูงของพื้นดินปรับเท่ากับระดับถนนเรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นจะไม่สิ้นเปลืองงบประมาณในการปรับระดับดินเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมตรงแปลงในส่วนที่ข้างในกันนะคะ นะด้านข้างนะคะ ความกว้างก็จะเท่ากับเสาไฟฟ้าต้นนี้นะคะ ติดกับถนนหลวงสี่เลนที่กำลังพัฒนาเจริญมากเลย ยุ้งข้าวตรงนี้เป็นยุ้งข้าวที่อยู่ในพื้นที่แปลงนี้นะคะ ด้านหลังทะลุด้านหลังไปรับอากาศปลอดโปร่งเย็นสบาย เป็นท้องทุ่งนา ด้านหน้ารับกับถนนสี่เลนนะคะ รับกับความเจริญ ด้านหลังยังคงเป็นธรรมชาติรับลมโปร่งเย็นสบาย ในแนวแปลงจะเป็นแปลงที่มีความยาวมากเลยค่ะ จะเป็นแปลงที่ดินที่มีความยาวมากนะคะ ด้านหน้าสามารถทำการค้าได้เลย เนื่องจากหน้าแปลงติดกับถนนหลวงสี่เลนนะคะ ถนนหลวงสี่เลน ส่วนด้านหลังก็จะบรรยากาศประมาณนี้เลย ใช้เป็น อ่า ที่พักผ่อนได้นะคะ ติดกับทุ่งนาด้านหลัง แล้วก็อากาศเย็นสบายลมพัดโฟลว์โฟลว์เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินย้อนกลับขึ้นไปดูฝั่งที่เป็นหน้าแปลงอีกครั้งนะคะ เนี่ยค่ะ อาคารตรงนี้อาคารไม้ตรงนี้ก็ ก็อยู่ในแปลงนะคะ ก็อยู่ในแปลง แปลงนี้เนาะ ระดับดินปรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานได้เลย ไม่ต้องไปสิ้นเปลืองในเรื่องของการจะต้อง อ่า จ้างรถขนดินมาปรับระดับดินอีกแล้ว เห็นไหมคะ รูปแปลงนี่ความยาวนี้ยาวมากเลยค่ะ เราเดินไล่ดูตามความยาวของแปลงนะคะ ลึกมากค่ะ แปลงลึกมากค่ะ นะคะ หน้าดินหน้าแปลงก็จะประมาณนี้ จะประมาณนี้ นะคะ ไม่ต้องสิ้นเปลืองในเรื่องของการปรับที่ดินแล้วก็ดินแน่นพร้อมก่อสร้างได้เลย ยุ้งข้าวอันนี้เป็นยุ้งข้าวที่อยู่ในแปลงนะคะ ก็อ่ะ ก็จะได้ทำการรื้อหลังจากที่มีการขายแปลงไปเนาะ หน้าแปลงจากต้นเสาไฟฟ้าเนี้ยค่ะ มองย้อนไปหาที่มุมที่รถรถ รถสีขาวรถเก๋งจอดอยู่จะ เท่ากับต้นมะม่วงต้นนั้นนะคะ ความลึกนี่ลึกมากๆเลยค่ะสำหรับแปลงนี้น่าสนใจมากค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลจันดุม อำเภอพลับพลาชัย จังหวัดบุรีรัมย์ โฉนดเป็นครุฑแดงนสสี่จอ